สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะว่ารู้สึกเบื่อในชีวิตไปหมดทำอะไรก็พบเจอแต่อุปสรรคขัดขวางเราควรที่จะต้องปฏิบัติธรรมวางใจเช่นไร เสด็จพ่อองค์เพชรทรงตรัสสอนไว้ว่าก็ต้องรู้จักหยุด หยุดคิดหยุดหยุดเพื่อที่จะปล่อยวางปล่อยวางปลงตกให้ได้ว่าเมื่อไม่มีอะไรสำเร็จในขณะนี้ณตอนนี้ก็ปล่อยวางมันไปก่อนทำไม่สำเร็จข้างนอกก็มาทำให้มันดีข้างในข้างนอกมันมีแต่อุปสรรคแต่ข้างในนี้ไม่มีคำว่าอุปสรรคข้างในนี้นั่นก็คือการมาดูจิตดูใจของเราไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคทั้งนั้นแม้แต่ความรู้สึกทุกข์ไม่พอใจความคิดกังวลต่างๆก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์สอนธรรมกลับเข้ามาดูตัวเองในนี้ เข้ามาเพื่อพักจิตพักใจด้วยเข้ามาเพื่อเติมพลังให้จิตด้วยถ้าจิตรู้ เห็นธรรมตามความเป็นจริงมันจะเริ่มมีพลังพลังของจิตเนี่ยแหละมันจะดลบันดาลทุกอย่างให้ดีขึ้นจากร้ายก็กลายเป็นดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งคิดเลยว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนเพราะจิตมีพลังงานที่สูงและจิตที่มีการกระทำ ที่เรียกว่ากรรมวิปัสสนากรรมฐานนี้มันเป็นกรรมดีชนิดสูงสุดมันจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆมาให้เราเองโดยที่เราไม่ต้องไปจินตนาการคาดหวังก็ให้ต้องมาทำแบบนี้ เราเกิดมามีพร้อมทุกอย่างที่จะปฏิบัติธรรมได้แล้วเราจะต้องใช้ชีวิตที่เกิดมานี้ให้คุ้มและอย่าไปเบื่อหรือไม่ถ้าเบื่อแล้วก็รู้จัก <coughs> หัดรู้จักเห็นอารมณ์เบื่อว่ามันเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งเท่านั้นเหมือนอารมณ์หิวเหมือนอารมณ์โกรธเหมือนอารมณ์โลภ อารมณ์ต่างๆเหล่านี้ไม่มีอารมณ์ใดอยู่ถาวรเป็นแค่เพียงอารมณ์ที่ผ่านมาเหมือนลมพัดชั่วคราวเท่านั้นอย่าไปจริงจังกับความเบื่อพอรู้ตัวว่าเบื่อแล้วก็รีบสลัด หัวออกจากอารมณ์เบื่อนั้นๆโดยการคลาย จากอารมณ์นั้นและเข้าใจว่ามันเป็นเพียงอารมณ์ที่ผ่านมาชั่วคราวให้ทำแบบนี้บ่อยๆจิตจะรู้ทันอารมณ์ต่างๆบ่อยๆเมื่อจิตรู้ทันอารมณ์ จิตก็จะคลายตัวจะออกจากอารมณ์และอิสระจากอารมณ์ทุกๆอารมณ์ได้เร็วนี่แหละจิตจะเริ่มเป็นอิสระแล้ว ก็ให้ทำแบบนี้และชีวิตของเราจะมีพบทางออกพบทางสว่างได้ดียิ่งขึ้นต่อไปจึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ